สวัสดีครับ กับผมนาย Peranut Jiangtem รหัสนักศึกษา 641131182 วันนี้จะท่องประมวลวิแพ่งครับ มาตรา 3 เพื่อประโยชน์ในการเสนอคำฟ้อง อนุ 1 ในกรณีที่มูลคดีเกิดขึ้นในเรือไทยหรืออากาศยานไทยที่อยู่นอกราชอาณาจักร ให้ศาลแพ่งเป็นศาลที่มีเขตอำนาจ อนุ 2 ในกรณีที่จำเลยไม่มีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักร กไก่ ถ้าจำเลยเคยมีภูมิลำเนาอยู่ณที่ใดในราชอาณาจักร ภายในกำหนด 2 ปีก่อนวันที่มีการเสนอคำฟ้อง ให้ถือว่าที่นั่นเป็นภูมิลำเนาของจำเลย ขไข่ ถ้าจำเลยประกอบหรือเคยประกอบกิจการทั้งหมดหรือบางส่วนในราชอาณาจักรไม่ว่าจะด้วยตนเองหรือตัวแทน หรือมีบุคคลหนึ่งบุคคลใดเป็นผู้ติดต่อในการประกอบกิจการในราชอาณาจักร ให้ถือว่าที่ที่ใช้หรือที่เคยประกอบกิจการหรือที่ติดต่อดังกล่าว หรือที่อันเป็นที่อยู่ของตัวแทน หรือของผู้ติดต่อในวันเสนอคำฟ้อง หรือภายในกำหนด 2 ปีก่อนนั้น เป็นที่อยู่ของจำเลย มาตรา 4 เว้นแต่จะมีบทบัญญัติเป็นอย่างอื่น อนุ 1 คำฟ้องให้เสนอต่อศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาล หรือต่อศาลที่มูลคดีเกิดขึ้นในเขตศาล ไม่ว่าจำเลยจะมีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักรหรือไม่ อนุ 2 คำร้องขอให้เสนอต่อศาลที่มูลคดีเกิดขึ้นในเขตศาล หรือต่อศาลที่ผู้ร้องขอมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาล มาตรา 4 ทวิ คำฟ้องเกี่ยวด้วยอสังหาริมทรัพย์ หรือสิทธิหรือประโยชน์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ให้เสนอต่อศาลที่อสังหาริมทรัพย์นั้นตั้งอยู่ในเขตศาล ไม่ว่าจำเลยจะมีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักรหรือไม่ หรือต่อศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาล มาตรา 4 ตรีวรรค 1 คำฟ้องอื่นนอกจากที่บัญญัติไว้ในมาตรา 4 ทวิ ถ้าจำเลยไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักร หรือมูลคดีไม่ได้เกิดขึ้นในราชอาณาจักร ถ้าโจทก์เป็นผู้มีสัญชาติไทยหรือมีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักร ให้เสนอต่อศาลแพ่งหรือต่อศาลที่โจทก์มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาล มาตรา 4 ตรีวรรค 2 คำฟ้องตามวรรคหนึ่ง ถ้าจำเลยมีทรัพย์สินที่อาจบังคับคดีได้อยู่ในราชอาณาจักร ไม่ว่าจะเป็นการชั่วคราวหรือถาวร โจทก์จะเสนอคำฟ้องต่อศาลที่ทรัพย์สินนั้นอยู่ในเขตศาลก็ได้ มาตรา 5 คำฟ้องหรือคำร้องที่อาจเสนอต่อศาลได้สองศาลหรือกว่านั้น เพราะภูมิลำเนาของบุคคล เพราะที่ตั้งของทรัพย์สิน เพราะสถานที่ที่มูลคดีเกิด หรือเพราะมีข้อหาหลายข้อ ถ้ามูลความแห่งคดีนั้นมีความเกี่ยวเนื่องกัน โจทก์หรือผู้ร้องจะเสนอคำฟ้องหรือคำร้องขอต่อศาลใดศาลหนึ่งก็ได้ มาตรา 7 บทบัญญัติในมาตรา 4 มาตรา 4 ทวิ มาตรา 4 ตรี มาตรา 4 จัตวา มาตรา 4 เบญ มาตรา 4 ฉ มาตรา 5 มาตรา 6 และมาตรา 6/1 ต้องอยู่ภายใต้บังคับบทบัญญัติดังนี้ อนุ 1 คำฟ้องหรือคำร้องขอที่เสนอภายหลังอันเกี่ยวเนื่องกับคดีที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาลใด ให้เสนอต่อศาลนั้น อนุ 2 คำฟ้องหรือคำร้องขอที่เสนอเกี่ยวเนื่องด้วยการบังคับคดีตามคำพิพากษาหรือตามคำสั่งของศาล ซึ่งคำฟ้องหรือคำร้องขอนั้นจำต้องมีคำวินิจฉัยของศาลก่อนที่การบังคับคดีจะดำเนินไปได้โดยครบถ้วนและถูกต้อง ให้เสนอต่อศาลที่กำหนดไว้ในมาตรา 271 อนุ 3 คำร้องตามมาตรา 101 ถ้าได้เสนอคำฟ้องหรือคำร้องขอต่อศาลใดแล้ว ให้เสนอต่อศาลนั้น ในกรณีที่ยังมิได้เสนอคำฟ้องหรือคำร้องขอต่อศาลใด ถ้าพยานหลักฐานซึ่งจะเรียกสืบ หรือบุคคลหรือทรัพย์หรือสถานที่ที่ต้องตรวจอยู่ในเขตศาลใด ให้เสนอต่อศาลนั้น